สวัสดีค่ะ พบกันกับบัวฟองนะคะ แต่งกายด้วยชุดไทยขืน วันนี้จะไปร่วมงานสิริวัฒนมงคลนะคะ อายุครบ 100 ปีของ สมเด็จ สังฆราชเชียงตุงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่หน้าหมู่บ้าน เอ้ย หน้าวัด <laughs> หน้าวัดรวมตัวกันไป ช่วยงานนะคะ ซึ่งก็จะแบบ มีแบบให้คิวแต่ละหมู่บ้านไปช่วยงานนะคะ เพราะว่า ในเชียงตุงเนาะ ก็วันนี้ก็ถึงหมู่บ้านกวางนะคะ ก็จะไปช่วยงานวันสุดท้ายค่ะ แล้วก็จะพาพี่ๆ ไปร่วมงานด้วยนะคะ ไปเอาบุญพร้อมกัน ไปทำบุญพร้อมกันค่ะ ไป ก็จะไปแล้วแหละ นี่มากับเพื่อนน้องสาวหอม จำกันได้ไหมเอ่ย
มาลูกอยู่กินตั้งหัว
กัน อุ๊ย น้องเหมยไปงาน ไปรำเมื่อวานแล้ว <laughs> นี่ ถ่ายปี้น้องวันกลางที่กระจอยงาน นี่ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศตอนตี 5 กว่าๆ นะคะ ตี 5 ก็สว่างแล้วเหรอเนี่ย ไอ้ก็ <laughs> พูดซะแบบตื่นสาย ติดสติกเกอร์หรือยัง เป็นเลขอะไร
ติดแล้ว 245
9 เว้ย
5 เหรอ
9 เออ
อ๋อ
เออ
ดูกลับด้านไง เห็นไหม
อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบเป็นเลขที่แบบคิวเราจะไปช่วยงานในวันนี้นะคะ ก็จะมีทุกคนเลยค่ะ ของบัวฟองจะเป็นอะไรอะ เดี๋ยวเอามาให้ดู เผื่อทุกคนจะไปใส่หวย <coughs> เก็บเลย
อันเลข ไหน เลขเหมือนตัวสิก็
เหมือนนะ เป็นเลขแบบ กี่คนกี่คนในวันนี้อะไรอย่างงี้ โอ้ ไหนอะ นี่ไง 261
นี่ก็คือเนี่ย
ระหว่างเราตื่นเช้านะคะ นี่ อดอดก็มา เออ ยิ่งถ้าตื่นเช้ายิ่งหิวข้าว
มา มา
นี่เป็นซังอะ กินข้าวเลย เฮ้ย เอาแบบเบาๆ <laughs> กินข้าวเลย
ใส่ไม่ได้
เออ เนอะ ชุดใส่ไม่ได้ เออ อันนี้ดีกว่า อันนี้เป็น เออ ตี เออ ตะ เอานี่สอง
เอาเหยียดแค่นี้อันเนาะ
นี่
มันกินง่ายกว่าละ
เดี๋ยวก็เอาสังเข็งว่า เงียบกับนี้ แล้วเขาแกกิน มีอะไรให้เลือกไหนดูซิ ตัวรอบๆนู้นไหนแม่นาง ไปอุ้ยอิน
ยิบเอาทีนี้มันหัดด้วยแต่เดี๋ยวมันสั่นหนูก็เต้นเยอะออกมาออกเสียงออกหมดน่ะ
อันนี้เป็นอะไร
น้องกินน้ำเปีย
ด้วยเขาอันอาลูแต่อันนี้เนาะ เขาจะอยากกัน
คือเยอะจังวะ
ไม่กินเบาๆลองท้อง ลองท้องเฉยๆนี่ เอานี่สอง หลายก้อนแล้วมึง มึงก็ กำก็กินมาหยาบ เอาเถอะอัน อาชา
ไม่เลยใส่
นี่
เป็นน้ำมันเหรอเป็นน้ำมันเหรอวะ
ที่กินเลยมันจะเปลี่ยนน้ำมัน
เป็นน้ำมันเหรอ
หาเมียว สงสัยหือ
กำเลยอย่าไปจันตันเลย
โถมึงอ่ะสองโถ
ถั่วเป็นหัว
ก็คือพี่
เอาหงเห็น
เอาหง
ไม่ก็คือ
6,000 จ้า
หาปักไงไม่เห็นนึงหาปักเห็นนึง เห็นนึง ยังที่สุด
นี่พี่
ค่ะอันนี้ง่ายเกิน
อันนั้นเขาเรียกว่าลองท้องจริงๆ เราก็ลองท้องเหมือนกันเนี่ย
เป็นถุง
สาวเขาลองท้องนะคะนี่ ขนม
อันนั้นต้องเปิดต้อง
อันนี้ท้องเขา อันนี้ท้องเรา ผ้าถุงใส่แทบไม่ได้เลย อุ้ยบรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยอ่ะ
มีอยู่อ่ะ
ดีมาก สวยมาก มึงมาดูสิเนี่ย
ปลาที่กำลังจะขึ้น
มึงมาดูนี่ ไหนลองไปอยู่ดิ
มีไหมแม่
ลองท้องเบาๆ
นึกอีกแล้วไป
ตัวใหญ่กว่าหน้าอีกอะเบาตรงนี้ ที่เข้ากันในปาก
กลาง
มันกลาง อ๋อ วันนี้ถึงคิวแบบอำเภอนะคะ อำเภอกะเต่านะคะ แล้วก็อยู่ในอำเภอกะเต่า
กาเขามี
แต่ว่าทั้งอำเภอมีแต่หมู่บ้านกวาง <laughs> คนอื่นยังไม่มาเลย เรานัดกันตั้งแต่ตี 5เขาน่าจะนัดกัน ตั้งแต่8 โมงมั้ง
เอวตับเพื่อมึงตาเอวอีบอกมึง
นะ อร่อยนะ อร่อย
เช้ากว่านี้
ด้วยดิ เนี่ย จบครับ เนื้ออะไรอร่อยตาบะ อร่อยอยู่มึง ลองท้องเบาๆ เบาของเรา เมอินเป็นนางเอกเหมือนเขา
นางเอกอะ
ขนาดหันหลังนะเนี่ย ถ้าหันหน้าที่สวยเหรอ
ก็บินมาแล้วนะ ไปก็บิน นางเอก
<laughs> จ้ะนะ เอ้ย บรรยากาศดีค่ะนะ งามเต้งามอ่ะ เตอเนี่ย คนเริ่มมาละ เยอะขึ้น เยอะขึ้น นี่ หมู่บ้านอื่นนะคะ ถึงแล้ว แต่ว่าแบบแดดออกขนาดนี้นี่ ทุกคนคิดว่าเวลากี่โมงคะ ตอนนี้เพิ่ง 6 โมงเอง ซึ่งแบบฟองคิดว่าแบบประมาณ 8 โมงอะไรเงี้ย เหมือนรู้สึก 8 โมงเนาะ แต่ว่า 6 โมงเองอะ ดู มันแบบช่วงหน้าร้อนนี่ ตอนกลางวันมันจะแบบเร็ว อุ้ย มอไซค์มา เฮ้ย เลี้ยว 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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เฮ้ย เราสองคนนี่เหมือนเดินไม่เป็นอะ โอเค นี่ค่ะ เปิ้นก็ไว้ตี้เจนั่นนะ เพื่ออย่างลงมาไก๋อิน รายงานตัว <laughs> รายงานตัวน้องสาวหอม คุณชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรเนี่ย อ๋อ นี่ โอ้โห ใจลง ปลามันเตะไป
น้ำแข็งเขาไม่มีเลยว่ะ ตอนน้ำแข็งเขาก็มาเอาที่นี่แล้ว ขอโทษนะ เดี๋ยวมากับมึงเลยนะ มากับมึงนี่ลูก
ไหนวะ ยังไม่หัน อ๋อ
เดี๋ยวมากล้องอ่ะ
ตี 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 อ่ะ กะได้ ตีป้อก็กะได้
มันเป็นกันตั้งหลาย มันไปยังมันมีไปยัง
เนี่ย เอามา เอามาอยู่ ลองท้องอีกรอบหนึ่ง ข้าวซอย ข้าวซอยน้ำใส น้ำไม่ใส น้ำใสจริง เพราะว่าน้ำจ่างหมด
น้ำจ่างหมด จ้างมีกี่เฮาเนี่ย ตอนนั้นเมื่อ
เมื่อ อะไรอะ ใส่เกลือมา
นั่นน่ะ
ใส่เกลือเอาไว้
อันนี้จะเป็นน้ำหมูฟองใช่ไหม
อ๋อ เจอ
เจอแล้ว เจอแล้ว
<laughs> เหมือนใน เจอแล้ว เอาค่ะ อินเตอร์ค่ะ
เป็น FC อีกแบบ ดูตลอดเลย
อ๋อ แต่ว่าฮู้ <laughs> จำได้ว่าในกล้องเป็นเมี่ยวอยู่เนาะ
น่ะ
เป็นน้ำข้าวซอย
เขาแจกอะไรนะ อะไร อะไรนะ เมี่ยงปลาเหรอ เมี่ยงปลาทู ข้าวผัด
เมี่ยงปลาทู หมดแล้ว หมดแล้ว
ว้าว เร็วจังเลย เอาสิ มึงจะกินอ่ะ
เอากินเดียววะ
เขามากินไปนะนี่ เฮ้ย สวัสดี ไอติมแจกกันเหรอ เพิ่งมาเหรอ โอ้ ไอติม ไอติม ไอติมบ้านกวาง ที่มาขายคนตักน้ำแข็งอะ ฮัลโหล ไม่มี
จอบมือคำค่ะ จอบมือคำ ตู้ไว้ที่กรรมการนี่ค่ะ ปีต่อไปก็มาเอากันเด้อ
<laughs>
เอามาทางตอกมันมา ตอกเหมือนหางเอามายังไม่มาอู้เลย
ก็เรามาจับเป็นสมาชิกแล้ว ตอกซะมีเหรอ ตอกเมีย ตัวตีเขาเนี่ยรู้ทางนี้ ตอกก็ต้องหือสิ
มีตอกเลยพี่ใส่เถอะ
อ๋อ มีอยู่ว่ะ
หันโต หันโต หันนั่นนั่นแก
หันขึง
หันขึงกัน ซุปเปอร์ว่ะ มึงซุปเปอร์
เอาคือหันหน้า หันหน้าเจ้า
หันหน้าเจ้าอ่ะ เมียอะไร
วันนี้ก็ ไปกินหัวไหน
สบาย
ไทย ตั้งกันเกาปัก
ฮะ ยืนละ ยืน ยืน คนเฮ็ดเนี่ย เฮ็ดได้มือสูง
ผมใจมือมันเมื่อไรกินอ่ะ
ทางนี้แจกอะไรนะ สาวใหม่ของเรา แจกอีสังน่ะ แจกอีสัง เฮ้ย พี่ใหม่ แม่ค้า แม่ค้า ยิ้มหน่อย
เร็วๆ รีบเร็วๆ หมดแล้ว
โอ้ ยำมะม่วง ขายมะม่วง ยำ ยำ
ยำน้ำแข็ง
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 <laughs> อันนี้พี่น้องหมู่บ้านหนองผากะ
หนองผาเจดีย์
เจดีย์ หนองผาเจดีย์ ยำมะม่วง
เอาละแม่ เอาละแม่น่ะ
ช่วยงานเสร็จแล้ว กลับกัน ไอ้เบมาเด้ ร้อนมาก ไป มาที่นี่ ไปอีกเยอะ เขาขี่หน้านี่